ศรีสุวรรณลองไปอ่านประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหกสองสามบ้างนะครับโง่แล้วขยันกูอายแทน สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อเช้ามีข่าวที่สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลกรณีคุณศรีสุวรรณได้ออกมาโพสต์ทำนองว่าพระมหาไพวัน ลาสิกขาหรือสึกแล้วต้องเอาทรัพย์สินคืนวัดให้หมดคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหกสองสามเนี่ยฮะทรัพย์มรดกของพระภิกษุเนี่ยถ้าได้มาระหว่างสมณเพศเมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพหรือตายให้ตกเป็นสมบัติของวัดเว้นแต่พระได้จำหน่ายนะครับจ่ายโอนไปในขณะมีชีวิตหรือยกทำพินัยกรรมยกให้คนอื่นนะครับกฎหมายเขียนแค่นี้ครับไม่มีกฎหมายบอกนะครับว่าเป็นพระบวชแล้วได้ทรัพย์สินได้เงินทองมาแล้วสึกปุ๊บ นะต้องตกเป็นของวัดไม่มีนะครับก็ฝากคุณศรีสุวรรณ ลองไปอ่านประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหกสองสามบ้างนะครับจะโพสอะไรก็คิดให้ถี่ถ้วนหน่อยนะมันจะไปกระทบสิทธิ์คนอื่นเขาเดี๋ยวคนจะหลงผิดหลงเชื่อไป นะครับแบบที่พระมหาไพวันพูดนะโง่แล้วขยัน นะครับแต่ผมอยากจะเสริมว่ากูอายแทนนะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ตอบคำถามเธอไม่หนีนักข่าว
ไม่ไม่พระอาจารย์บอกเขาว่าให้เขากลับไปเถอะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่วัด
เห็นแล้วค่ะพระอาจารย์
น้องอยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่ไหนเฮ้ย พี่เคยพี่เคยพี่เคยติวน้องแล้วนะว่าเป็นศัตรูใครก็ได้อย่าเป็นศัตรูกับนักข่าวเคยจำได้ไหม
อาจารย์คุยกับนักข่าวไปครับ
ให้ให้พี่พูดได้ทุกเรื่องไหมหรือว่าเอาแค่ครึ่งหนึ่ง
ได้ได้เลยครับทุกเรื่องเลยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้สัมภาษณ์ทีเดียวตอนลาสิกขา
โอเคตามนี้เนาะมีอะไรบอกกับนักข่าวปิดท้ายอีกนิดนึง
ถามว่าพวกมาเมื่อไหร่กัน
มาตั้งแต่เช้าแล้วพระอาจารย์หนีทำไม
พระพระอาจารย์พระอาจารย์ฮะพระอาจารย์ช่วยถ่ายรูปส่งให้ผมหน่อยครับอาจารย์
เออเดี๋ยวแป๊บนึงจะถ่ายให้แป๊บนึง เอ้ามาแล้ว จ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้เดี๋ยวอาจารย์จะต้องถ่ายให้ ท่านไพวัน อันนี้อันนี้เราไม่ได้ถ่ายว่ากันนะครับเราถ่ายชื่นชม ท่านไพวันจะไปลงจึ้งมากครับเนี้ยใครอยากอยู่ในจอ ของอยู่ในเพจท่านไพวันมอง เดี๋ยวเดี๋ยวมันชอบไลฟ์อะไรนะลิวี่อะไรนะ ชอบลิวี่อะไรไม่รู้เนี่ย นี่ขายใกล้ด้วยปลา เนี่ยทุกคนก็สนุกสวนกันไปสวนกันมา การเด้นกันไปการเด้นกันมาสรุปคุณไปออกไม่เกินหนึ่งนาทีหรอกถึงคุณจะสัมภาษณ์ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็ตามพร้อมไหม ห้าสี่สามสองหนึ่งสรุปท่านไพวันศึกแน่นอนนะฮะวันที่สี่หรือไม่ก็ห้าธันวาคมนี้นะฮะผู้ที่ศึกให้มีคนรู้แล้วนะฮะ ถ่ายได้ไหม แต่มาเชื่อว่าถ้าสังคมอยากเห็นนะน้องก็ น้องไม่มีความลับหรอกเราเราสายไลฟ์สายจริงใจสายจึ้งสายตาสายทัก อันนี้คิดเองแทนน้องเชื่อว่าน้องคงบอกอาจารย์ <laughs> แต่อาตมาเชื่อว่าถ้าถ้าเดี๋ยวกล่อมให้แล้วกันสามวันที่นอนคุยกันเดี๋ยวกล่อมให้เพื่อ น้องคงคงเห็นอยากเห็นช็อตที่ ผมจะร้องไห้ไหมผ้าออกจากตัวท่านแล้วก็ <laughs> แล้วก็สึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ไม่ร้อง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  นะประมาณว่า อาตมาจะเอาชุดลิเวอร์พูลน้องใส่ดีกว่า เดี๋ยวอาตมามีชุดลิเวอร์พูล
แม่อาจารย์ถือไม้ช่องเดียวว่าผมจะตกงาน
ก็เขามาทีหลัง เขามาทีหลังก็เห็นใจเขาหน่อยเราไม่เสียสละเลยเราอะ เสียสละไม่มีบารมีไม่เกิดนะ
หลังจากที่พระมหาไพวันสึกนะคะ พระมหาสมปองจะไลฟ์ต่อยอด อีกต่อไปไหมคะ
ทำไมคนไม่ดื้อฮะมันอยู่ที่คำสั่งพระเถระด้วยแต่ว่า ท่านก็ไม่ได้ห้ามอะไรมากนะจริงๆท่านใจดีท่านมีเมตตาฮะจริงๆไลฟ์บรรยายก็ถือว่าไลฟ์นะไลฟ์ไปไปทำประโยชน์เดี๋ยวไปแจกผ้าห่มที่อำเภอฮอดเชียงใหม่อย่าลืมทำบุญกันมาด้วยนะออกข่าวตรงนี้ด้วยนะ นะเอ่อ ไลฟ์นั่งตรงๆอย่างเงี้ยจริงๆเราไปทำห้องไลฟ์ที่บ้านยายตาลเนี่ยเชิญชวนทุกท่านด้วยเดี๋ยวปีใหม่วันเกิดแม่เจ็ดสิบห้าปีสองมกราจะเทศสามวันสามคืนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านไพวันอาจจะเป็นหนึ่งในการบรรยายธรรมปาฐกถาธรรมไม่ได้เทศเพราะสึกแล้ว ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะแต่มาแต่มาแต่มาไม่ได้วัดอยู่ทั้งคืนอาจจะมีพระอาจารย์สมพงษ์ดูแปดชั่วโมงแปดสามยี่สิบสี่ใช่ไหม ใช่แปดชั่วโมงแต่มาดูแลแปดชั่วโมงเทศเองด้วยมีคนอื่นดูแลแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะก็ท่านไพวันจะเป็นหนึ่งในนั้นนะสามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง
อาจารย์ครับขอสุดท้ายอาจารย์ขออาจารย์ยืนยันอย่างเมื่อกี้อาจารย์ถือว่ากล้องกล้องไม่ใช่อาจารย์ยืนยันอย่างที่อาจารย์ถือถือไมค์ช่องวันเมื่อกี้ครับอย่างเมื่อกี้นะหนึ่งรอบอาจารย์
สามสิบเอ็ดหนึ่งสอง ท่านไพวันสึกแน่นอนนะไม่สี่ก็ห้าธันวาคมนี้นะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ แล้วก็แถลงข่าวเป็นทางการอีกครั้งหลังจากท่านลาสิกขาแล้วเป็น ทิศไพวันวรรณบุตรก็ ไม่สี่เย็นก็ห้าเย็นนะฮะ